สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปุ๋ย
สวัสดีค่ะแม่ปุ๋ยน้องนี่แหละน้องหนูยิ้มนะคะ
จากช่องยิ้มแย้มทีวีนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่ตัวใหม่ล่าสุดก็คือมะม่วงนะคะ มะม่วงตัวนี้จะมีอยู่3สีนะคะ แต่วันนี้แม่ปุ๋ยซื้อสีที่หลายสีมาหนึ่งชิ้นนะคะ และอีกอันหนึ่ง สีเหลือง แล้วก็อีกอันหนึ่งมีสีเขียวด้วยนะคะ เรามาแกะสีเหลืองกันก่อนนะคะ โอ้โห โอ้โห มันไม่ได้มีกลิ่นหอมมะม่วงนะคะ แต่มันเป็นกลิ่นเหมือนกะทินะคะ เอาย้ำดมเมื่อกี้สโลว์มากเลยนะคะ
กินได้ไหม ทำไมกินได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ มันเป็นสกุชชี่ค่ะ หนูยิ้มลองบีบ
หนูแย้มบีบ
หนูแย้มบีบให้เพื่อนๆดูสิ แล้วก็ปล่อยค่ะ โอ้โห สีนี้สวยมากนะ แป๊บนึงลูก นะคะ
ไอ้มันหอมไหม
หนูยิ้มลองดมสิ หอมไหมคะ หอมไหม หอมไหมหนูยิ้มลองจับให้เพื่อนๆดูสิ บีบให้เพื่อนๆดู แล้วก็ลองปล่อยสิลูก ปล่อย โอเค หนูยิ้มบีบพร้อมๆกันสิ บีบพร้อมๆกันให้เพื่อนๆดู แล้วก็ปล่อยสิ
ย่าเลี้ยงปีบก่อน
ค่ะ
ฮะ
เอาเน้นๆเลยนะ แน่นๆเลยนะ หนูยิ้มแน่นๆเลยนะ เอาแน่นๆเลยนะ เอาลองสิ เอาไม้นะลุกขึ้นมา ลองลุกขึ้นมาสิ โอ้
เหมือนที่เราไม่ดูมะม่วงเล
ที่ไหนคะ
ย
ดูที่ไหน
ที่ข้างนอกเลย
อ๋อ และอันไหนลูกใหญ่กว่าคะ
ใหญ่
อ๋อ อันนี้ลูกใหญ่กว่าแล้วที่ข้างนอกบ้านล่ะ
เล็ก
ลูกเล็ก
อันนี้ยืดใหญ่
โอ้โห เดี๋ยวคุณลองคุณแม่จับดูสิ โอ้โห มันใหญ่มากนะคะ เทียบกับมือคุณแม่
ดูใหญ่
อ๋อ แล้วอันนี้คุณแม่จับดูสิมันใหญ่ไหมอันนี้ เทียบกับมือคุณแม่
ไม่ใหญ่
เอาสองมือจิ้ม แล้วก็ปล่อยสิ มันเหมือนสลามไหม เหมือนไหมคะ <laughs> เอาของหนูแย้มบ้างอะลูก ของหนูแย้มบ้างหนูแย้ม หนู เอาหนูแย้มมือจิ้มสิ
ให้ท้าเดียว
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอหนูแย้ม แล้วเป็นไงนะ ทุกส่วนของร่างกายเลยนะคะ <laughs> ทดสอบทุกส่วนของร่างกายเลย เอาตามสบายเลยค่ะ แต่ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะคะ ที่ไม่สุภาพค่ะ ลองออกเลยสิ ลองถอยไป
ลง
ลงมาก่อนเร็ว ลงมาก่อน
หนูแย้มลองดมดูสิ เท้าเหยียบแล้วดมดู
โอ้ยอันนี้ใช้ตูด โอ้โหเดี๋ยวแม่ดมก่อน เหม็น โอ้โห เมื่อกี้ใช้เท้านะคะ ตอนนี้จะใช้หัว ระวังนะลูกระวัง โอ้โห โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ ดูสิ โอ้นี่ไงจมูกหนูแย้ม อ๋อนั่งค่ะ
เหม็น
เหม็น เดิน นิดเดียว แย้ม นิดเดียวลูกนิดเดียวนิดเดียว ดีนะคะที่พื้นมันนุ่ม
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a pig, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a dog, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere a. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had some ducks, E-I-E-I-O. With a here and a There, here, there, everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
สำหรับคลิปวิดีโอรีวิวสกุชชี่มะม่วงตัวใหม่ล่าสุดในวันนี้นะคะ น้องๆคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ วันนี้รีวิวสกุชชี่มะม่วง แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มหนูแย้ม ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวเราไปเล่นมะม่วงกันนะ
ขอตัวไป ช่องของเราจะมีกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยว รีวิวของเล่นของกิน สกุชชี่สลาม และที่สำคัญเราจะมีแจกด้วยนะคะ ให้สำหรับคนที่ Subscribe ช่องนี้เท่านั้นนะคะ ส่วนใหญ่เรารีวิวอะไรเราก็จะแจกอันนั้น ฉะนั้นต้องติดตามทุกคลิปนะคะ หากไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะ